คุณผู้ชมคะพาไปดูเรื่องราวดีๆนะคะในช่วงของวิกฤตโควิด-19 ค่ะสำหรับตอนนี้ใครที่สั่ง Grab นะคะกันเยอะใครอยู่บ้านเนี่ยตอนนี้ก็สั่ง Grab กันเยอะนะคะแต่ว่าเรื่องราวดีๆก็ยังมีให้ชุ่มชื้นหัวใจกันนะคะในมิตรภาพเล็กๆน้อยๆจากคนไทยค่ะเป็นน้ำใจของคนไทยในช่วงสงกรานต์นะคะเป็น partner ของคนขับ Grab Food คนหนึ่งเนี่ยเขามีการโพสต์ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักหลังจากที่ลูกค้าสั่งพิซซ่าโปร1แถม1มานะคะพอสั่งเสร็จปุ๊บลูกค้าก็เก็บไว้ทานเอง1ถาดนะคะแล้วก็มอบให้กับ Grab อีก1ถาดด้วยกันเป็นการแบ่งปันน้ำใจนะคะให้กับคนที่ตอนนี้ก็ทำงานหนักเหมือนกันอย่าง Grab เนี่ยนะคะหลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็สร้างความประทับใจให้กับคนที่ได้อ่านค่ะก็ซึ้งใจนะคะในน้ำใจของคนไทยที่ช่วยเหลือกันในยามลำบากค่ะ จากนั้นวันที่ 14 เมษายนนะคะตรงกับวันครอบครัวผู้ใช้ Twitter @หมิวบาร์เบอร์นะคะก็ได้เผยเรื่องราวความประทับใจของแฟนหนุ่มซึ่งทำอาชีพเป็นพนักงานส่งอาหารที่ได้รับออเดอร์จากลูกค้าขณะที่กำลังจะขี่รถนำอาหารไปส่งเนี่ยก็ได้รับข้อความจากลูกค้าเหมือนกันค่ะบอกว่าอาหารที่สั่งไปนั้นตั้งใจจะมอบให้กับพนักงานคนที่ส่งเองนะเนื่องในวันครบรอบวันเนื่องในวันครอบครัวนะคะ 14 เมษายนแล้วก็ระบุว่าอยากจะขอบคุณที่พนักงานส่งอาหารช่วยกันดูแลทุกคนในช่วงเวลานี้เห็นว่าต้องเจองานหนักขึ้นเป็นห่วงไม่อยากให้ลืมทานข้าวก็เลยมอบกำลังใจให้กับพนักงานส่งอาหารส่วนการส่งอาหารมื้อนี้เมื่อมาถึงจุดหมายแล้วก็อย่าลืมกดจบงานด้วยนะส่วนอาหารนั้นก็สามารถที่จะเอากลับไปได้เลยนะคะ นี่ นอกจากนี้ก็ยังมีลูกค้าบางส่วนค่ะสั่งออเดอร์ให้กับพนักงานส่งอาหารคนอื่นๆเหมือนกันค่ะโดยก็มีการเปิดเผยเรื่องราวสุดประทับใจผ่านกลุ่ม Facebook ของคนขับ Grab นะคะก็บอกเล่าโมเมนต์ดีๆที่มีต่อลูกค้าสั่งอาหารเผื่อไว้ให้คนขับเก็บไว้ทานเองด้วยบางคนก็บอกว่าเคยเห็นแต่คนอื่นที่มีประสบการณ์แบบนี้แต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองที่มีลูกค้ามาแสดงความห่วงใยสั่งอาหารมาให้แล้วก็ยังขอบคุณที่ช่วยส่งอาหารให้ทุกวันถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เป็นกำลังใจของพวกเขาในการทำงานต่อทำเอาคนขับ Grab หลายคนก็เซอร์ไพรส์นะคะแล้วก็ประทับใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ค่ะ